นวนิยายนิยายรักเรื่อง บำเรอรักเพลย์บอยผัวเถื่อน ตอนที่ 3 การปะทะกันของความจริง แสงไฟสลัวในห้องนั่งเล่นที่หรูหราเผยเห็นภาพเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกจัดวางอย่างลงตัว กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่ถูกจัดในแจกัน เพิ่มความอบอุ่นให้กับบรรยากาศโดยรวม นทีนั่งอยู่บนโซฟาตัวยาว สายตาของร่างบางนั้นจ้องมองเอกสารในมือที่มีข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเกมรักของกัน ความรู้สึกที่ซับซ้อนในใจทำให้เขาต้องทบทวนความจริงที่เพิ่งค้นพบ กันเดินเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เขาไม่รู้ว่าความจริงที่เขาเก็บซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผย นที ผมกลับมาแล้ว เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น แต่เมื่อเห็นใบหน้าของร่างบางที่เต็มไปด้วยความกังวลและสับสน รอยยิ้มของเขาก็ค่อยๆมลายหายไป เราต้องคุยกัน กัน ร่างบางพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด เขายื่นเอกสารให้กันดู กันรับเอกสารมาเปิดดู ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีซีด เมื่อเห็นข้อมูลทั้งหมดที่เขาเคยปกปิดไว้ถูกเปิดเผย เขาพยายามจะหาคำพูดมาอธิบาย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มมันจากตรงไหน ทั้งหมดเนี้ยคือความจริงใช่ไหมกัน นทีถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะท้าน ทั้งหมดนี้เป็นแค่เกมรักที่คุณวางแผนไว้ตั้งแต่แรก กันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแรงๆ เขาพยายามจะพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุด นที ผมขอโทษ แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ความรู้สึกที่ผมมีให้คุณมันจริงจัง ผมรักคุณจริงๆ นทีมองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา แต่กัน คุณเริ่มต้นทุกอย่างด้วยการโกหก ผมควรจะเชื่อใจคุณได้ยังไง กันรู้สึกถึงความเจ็บปวดในคำพูดของร่างบาง เขาเดินเข้ามาใกล้และพยายามจับมือนที ผมรู้ว่าผมทำผิด แล้วผมก็เสียใจจริงๆ แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมต้องการเปลี่ยนแปลง ผมรักคุณนที แล้วผมเองจะทำทุกอย่าง เพื่อให้คุณเชื่อใจผมอีกครั้ง ร่างบางมองไปที่มือของกันที่จับมือของเขา ความรู้สึกขัดแย้งในใจทำให้เขานั้นรู้สึกอึดอัด กัน ผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถให้อภัยคุณได้หรือเปล่า เรื่องนี้มันทำให้ผมผิดหวังและเจ็บปวดมาก กันรู้สึกถึงน้ำตาที่เริ่มไหลออกมา ผมเข้าใจนะที ผมเข้าใจ ผมรู้ว่าผมทำผิด ผมแค่ต้องการโอกาสอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าผมรักคุณจริงๆ นทีหันหน้ามองไปที่หน้าต่าง มองเห็นแสงไฟของเมืองที่กระพริบอยู่ไกลๆ เขาพยายามทำใจให้สงบและทบทวนความรู้สึกของตัวเอง กัน ผมรักคุณ แต่ผมต้องการเวลาเพื่อคิดและทำใจ ผมไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ทั้งนั้นในตอนนี้ กันรู้สึกถึงความหวังที่ยังคงเหลืออยู่ในคำพูดของร่างบาง ผมเข้าใจนะที ผมจะให้เวลาคุณนะ ผมแค่หวังว่าคุณจะสามารถให้อภัยผมได้ ร่างบางหันกลับมามองกัน น้ำตายังคงไหลอยู่อาบแก้มทั้งสองข้าง ผมจะลองคิดดู แต่ผมต้องการเวลาจริงๆกัน กันเดินเข้าไปใกล้นทีและกอดเขาไว้แน่น ผมขอโทษนะนที ผมรักคุณ และผมจะรอคุณ ร่างบางรู้สึกถึงความอบอุ่นและความจริงใจในสัมผัสและอ้อมกอดของกัน แต่ในใจเขาก็ยังคงรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความสับสน กัน ผมหวังว่าความรักของเราจะก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ กันมองร่างบางด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะที ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน การปะทะกันของความจริงในครั้งนี้ทำให้ทั้งกันและนทีต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ซับซ้อนและความท้าทายในความสัมพันธ์ แต่ความรักที่พวกเขามีให้กันนั้นมันยังคงอยู่ และพวกเขาจะต้องก้าวผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ในห้องนั่งเล่นที่เงียบสงบ กันและนทีนั่งอยู่ด้วยกัน ความเงียบที่อบอุ่นนี้แฝงไปด้วยความหวังและความรักที่ปรารถนา พวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขายังมีโอกาสที่จะก้าวต่อไป แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายหรือความเจ็บปวดในระหว่างทางก็ตาม เวลาต่อมา ในห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยแสงไฟอ่อนๆ กันนั่งอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ เขาถอนหายใจยาวๆ ความคิดถึงนทีท่วมท้นในใจ ตั้งแต่วันที่นทีรู้เรื่องราวและความจริง ทุกๆวันเขาเองก็พยายามพิสูจน์ความรักที่แท้จริงของตัวเอง ผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ ที่สื่อถึงความเอาใจใส่และความห่วงใย กันนึกย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เขาใช้วิธีการเล่นเกมรักเพื่อให้ได้ใจนที ตอนนั้นเขาคิดเพียงแต่ว่ามันเป็นเพียงความสนุกสนานและท้าทายสไตล์เพย์บอยอย่างเขา แต่เมื่อเขาได้รู้จักนทีมากขึ้น ความใส่ซื่อและความอบอุ่นของนทีมันทำให้เขาเองรู้สึกได้ถึงความรักที่แท้จริง และตอนนี้กันต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขานั้นเปลี่ยนไปแล้ว นทีเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น เสียงฝีเท้าของเขาทำให้กันหันมามอง เขายิ้มอย่างอบอุ่น แม้จะมีรอยยิ้ม แต่กันก็ยังคงสังเกตเห็นแววตาที่มีความสงสัยและความเจ็บปวดที่มันยังคงไม่จางหายไปไหน กัน วันนี้คุณทำอะไรอยู่เหรอ ร่างบางถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความสงสัย ผมคิดถึงคุณนที ผมกำลังคิดถึงวิธีที่ผมจะพิสูจน์ความรักของผมให้คุณเห็น กันตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและอ่อนโยน นทีมองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในใจ ผมเห็นความพยายามของคุณนะกัน แต่ก็อย่างที่ผมบอกอะ ผมยังคงต้องการเวลาเพื่อทำใจและเชื่อในความเปลี่ยนแปลงของคุณจริงๆ กันพยักหน้าด้วยความเข้าใจ ผมเข้าใจนะที ผมแค่ต้องการให้คุณรู้ว่าผมจริงจัง และผมก็อยากทำทุกอย่างให้คุณเชื่อในความรักของผมอีกครั้ง ร่างบางนั่งลงข้างๆกัน สายตาของเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟของเมืองที่กระพริบอยู่ไกลๆ ความเงียบในห้องนั่งเล่นทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบ กัน ผมรู้ว่าคุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง และผมก็เริ่มเห็นความจริงใจในตัวคุณ นทีพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น แต่การที่จะเชื่อใจคุณอีกครั้ง มันไม่ง่ายเลยจริงๆ กันต์รู้สึกถึงความหวังที่เริ่มส่องแสงในใจ ผมรู้นะที แต่ผมพร้อมจะรอ ผมพร้อมจะพิสูจน์ความรักของผมทุกวัน นทีหันกลับมามองกัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง คุณรู้ไหมกัน ทุกครั้งที่คุณขอ หรือว่าทำอะไรเพื่อผม มันทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นและมีความหวัง แต่ในเวลาเดียวกัน ผมก็ยังคงกลัว ว่าสิ่งเหล่านี้ มันจะไม่ใช่เรื่องจริง กันต์จับมือนทีไว้แน่น ผมสัญญานะที ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอีกต่อไป ความรักของผมมีความหมายและลึกซึ้งกว่าที่ผมเคยคิด นทีรู้สึกถึงความอบอุ่นในมือของกัน น้ำตาเริ่มไหลออกมาเป็นสาย กัน ผมก็ต้องการเชื่อในความรักของเราครั้งนี้ ผมอยากให้เรามีความสุขด้วยกันนะ กันดึงร่างบางเข้ามาในอ้อมกอดของเขา ทั้งสองคนกอดกันอย่างลึกซึ้ง ความอบอุ่นและความจริงใจที่กันแสดงออกมาทำให้นทีรู้สึกถึงความรักที่แท้จริง ผมรักคุณนะนที ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เรามีความสุข กันพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและมั่นคง นทีรู้สึกถึงความรักที่ท่วมท้นในใจ เขากอดกันแน่น ผมก็รักคุณกัน ผมจะพยายามเชื่อในความรักของเราครั้งนี้ ทั้งสองคนกอดกันอย่างลึกซึ้งในห้องนั่งเล่นที่เงียบสงบ ความเงียบนี้แฝงไปด้วยความรักที่ลึกซึ้งและความหวัง พวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขายังมีโอกาสต่อไปในวันข้างหน้า แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆระหว่างทางก็ตาม กันและนทีนั่งอยู่ด้วยกันในอ้อมกอดที่อบอุ่น ความรักและความเข้าใจที่พวกเขามีให้กันทำให้พวกเขารู้สึกถึงความหวังและความสุขที่แท้จริง พวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ และความรักและความผูกพันที่พวกเขามีจะช่วยให้พวกเขาก้าวผ่านทุกเรื่องราวไปอย่างราบรื่น จบตอนที่ 3 1 ไลค์เท่ากับ 1 กำลังใจ เรื่องราวบทสรุปความรักของกันและนทีตอนต่อไปจะเป็นยังไง พบกับตอนจบได้ในตอนหน้า ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามกันมา และอย่าลืมฟังนิยายวายเรื่องต่างๆในช่องของเราด้วยนะครับ มีทั้งแบบตอนยาวและตอนสั้น กดไปที่หน้าช่องได้เลย วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ